พี่ฟู ก่อนที่ฉันจะออกจากบ้าน ฉันบอกให้พี่ไปเอาใบสนีย์ขึ้นมา แล้วก็ลวดเอาขยะลงไปทิ้งด้วย ทำไมพี่ยังไม่เอาไปทิ้ง
พอดีเมื่อเช้านี้พี่รีบไปหน่อย ก็เลยลืมน่ะ
ลืม ลืมตลอด แล้วพี่เคยลืมกินข้าวบ้างไหม ทำไม มองหน้าไม่พอใจหรอ ทุกครั้งที่ฉันกลับมาบ้าน พี่ไม่นั่งเล่นโทรศัพท์ก็นั่งเล่นแต่คอม ฉันเองก็ต้องทำงานเหมือนกัน ทำไมฉันไม่ขี้ลืมเหมือนพี่ล่ะ บอกให้ทำนู่นทำนี่ลืมตลอดเลย ฉันว่านะ มันไม่ได้อยู่ที่ขี้ลืมหรือไม่ขี้ลืม มันอยู่ที่พี่ใส่ใจหรือไม่ใส่ใจมากกว่า
พอได้แล้ว คุณอย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาทำให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ไหม ไม่เห็นว่าผมยุ่งอยู่กับงานเนี่ย
แล้วพี่จะมาตะคอกใส่ฉันทำไม ทำไม ฉันมันน่ารำคาญมากเลยใช่ไหม ทนไม่ได้ก็ไม่ต้องทนสิ เราสองคนก็เพิ่งแต่งงานกันได้แค่2 ปี พี่ก็ทนฉันไม่ได้ละ ถ้าพี่รำคาญฉันอะก็ไม่ต้องทนแล้ว ฉันพูดกับพี่อยู่ พี่ได้ยินไหม ทำไมพี่ไม่พูดล่ะ นี่พี่ฟู
เดี๋ยวผมไปทำกับข้าวดีกว่า
ไม่ต้องไปทำแล้ว ฉันไม่มีอารมณ์กินแล้ว
เถอะนา เดี๋ยวพี่ไปซื้อผักที่ตลาด เดี๋ยวโน้ตเอาขยะลงไปทิ้งด้วย คุณเคยลืมกินข้าวบ้างไหม ใครจะไปลืมกินข้าววะ ก็หิวเป็นเหมือนกันนะเว้ย
ทำอะไรกินอะ เมื่อกี้ ฉันขอโทษนะ ที่ฉันใจร้อนไปหน่อย พี่ไม่โกรธฉันใช่ไหม ไม่ตอบ ไม่ตอบว่าแสดงว่าไม่โกรธใช่ไหม
จริงๆแล้ว ชีวิตคู่ที่ดีที่สุด คือการที่เรารู้จักถอยคนละก้าว
อร่อยไหม
ให้อภัย และเข้าใจซึ่งกันและกัน